สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาบอกวิธีการเคลียร์แคชเคลียร์ Data กันนะครับ แบบที่ว่าข้อความและรูปไม่หาย เริ่มต้นก็เปิดแอป Line กันขึ้นมาเลยครับ แล้วก็แตะซ้ายมือล่างสุดนะครับ แล้วขวามือบนสุดเนี่ยมันจะมีรูปเฟืองน็อตให้เราแตะรูปเฟืองน็อตหรือ setting ตัวนี้เข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนหานะครับคำว่าแชทนะครับ มันจะอยู่ด้านกลางๆหน่อยนะครับ ด้านล่างกลางๆกดแชทเข้าไปนะครับ พอหลังจากที่เรากดแชทเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ ให้เรากดคำว่าลบข้อมูลนะครับ หลังจากนั้นครับระบบมันก็จะรันนะครับ แล้วเราก็ให้เลือกติ๊กเขียวๆคำว่าข้อมูลแคชอย่าไปติ๊กคำว่ารูปข้อความเสียงไฟล์นะครับ ถ้ามันมีข้อมูลอยู่ในนั้นเนี่ย เดี๋ยวข้อมูลมันจะหายนะครับ ห้ามติ๊กเด็ดขาดเลย ให้ติ๊กข้อมูลแคชและด้านล่างเนี่ย มันจะมีเขียนว่าลบข้อมูลที่เลือกนะครับ ให้เรากดด้านล่างของผมมีตั้งเกือบหนึ่งจิกเนี่ยแปดร้อยกว่าเมกนะครับ อันนี้เราจะได้พื้นที่คืนจาก ไลน์ มาด้วยนะครับ ก็คือเราไม่ต้องไปลบแอปอะไรต่อมีอะไรเพิ่มนะครับ กดฟึบนะครับ มันจะถามหนึ่งครั้งว่าลบข้อมูลไหมนะครับ ให้เราตอบว่าลบข้อมูลทันที เสร็จแล้วระบบก็จะหมุนอีกรอบหนึ่งนะครับ นานหรือไม่นานแล้วแต่ข้อมูลแล้วก็ ซี พี ยู ของเครื่องนะครับ หลังจากที่เราลบแล้วเนี่ยมันจะเป็นศูนย์เมกะไบต์เห็นไหมครับ แต่ตัวรูปยังอยู่นะครับ กลับเข้าไปดูในแชทข้อมูลต่างๆ นานาก็ยังอยู่นะครับ วิธีลบเคลียร์แคชก็ง่ายๆ เราได้พื้นที่คืนก็แค่นี้เองนะครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้ว สวัสดี